เริ่มจับคู่
เริ่มการแข่งขัน
พบศัตรูแล้ว บาดเจ็บแล้ว
Double kill
มีศัตรู มาช่วยฉันเร็ว ช่วยฉันเร็ว เป้าหมายอยู่ตรงนั้น มีคนยิงฉันอยู่ โอ้เจ็บจัง
Double kill
มี sniper โอ้เจ็บจัง ฉันบาดเจ็บแล้ว เปลี่ยนกระสุน เป้าหมายอยู่ตรงนั้น ถูกโจมตี กำลังเปลี่ยนกระสุน ฉันบาดเจ็บแล้ว มีศัตรู ถูกโจมตี มีคนยิงฉันอยู่ ถูกโจมตี มีคนยิงฉันอยู่ กำลังเปลี่ยนกระสุน มีคนยิงฉันอยู่ มีศัตรู มีคนยิงฉันอยู่ ถูกโจมตี เป้าหมายอยู่ตรงนั้น
คะแนนใกล้เคียงกันแล้ว
บาดเจ็บแล้ว
คะแนนใกล้เคียงกันแล้ว
มีศัตรู โอ้เจ็บจัง ฉันบาดเจ็บแล้วมีพวก มีคนยิงฉันอยู่ พบศัตรูแล้ว
Double kill คะแนนใกล้เคียงกันแล้ว
เปลี่ยนกระสุน มีศัตรู
คะแนนใกล้เคียงกันแล้ว
มาช่วยฉันเร็ว มีศัตรู ช่วยฉันเร็ว ฉันบาดเจ็บแล้ว เป้าหมายอยู่ตรงนั้น โจมตี โจมตี
คะแนนใกล้เคียงกันแล้ว
พบศัตรูแล้ว กำลังเปลี่ยนกระสุน
คะแนนใกล้เคียงกันแล้ว กำลังจะชนะแล้ว
เป้าหมายอยู่ตรงนั้น
กำลังจะชนะแล้ว
มาช่วยฉันเร็ว
กำลังจะชนะแล้ว
เจ็บ
กำลังจะชนะแล้ว
โอ้เจ็บจัง
กำลังจะชนะแล้ว กำลังจะชนะแล้ว
ฉันบาดเจ็บแล้ว คนยิงฉันอยู่ โอ้เจ็บพบศัตรูแล้ว มาช่วยฉันเร็ว
เริ่มจับคู่
เริ่มการแข่งขัน
พบศัตรูแล้ว กำลังเปลี่ยนกระสุน ฉันบาดเจ็บแล้ว พบศัตรูแล้ว
Double kill
เปลี่ยนกระสุน กำลังเปลี่ยนกระสุน เปลี่ยนกระสุน มี sniper
Double kill Triple kill
เปลี่ยนกระสุน กำลังเปลี่ยนกระสุน มี
Quadra kill
ฉันบาดเจ็บแล้ว
Hexa kill Rampage
พบศัตรูแล้ว เปลี่ยนกระสุน
กำลังจะชนะแล้ว
มี sniper
Double kill.
พบศัตรูแล้ว
เริ่มจับคู่ เริ่มการแข่งขัน
พบศัตรูแล้วเอาระเบิดฉันไปที เปลี่ยนกระสุน เจ็บจัง กำลังเปลี่ยนกระสุนฉันบาดเจ็บแล้ว เป้าหมายอยู่ตรงนั้น
Double kill.
เป้าหมายอยู่ตรงนั้น
Triple kill. Quadra kill.
เจ็บแล้วถูกโจมตีเอาระเบิดฉันไปทีมีพวกซุ่ม มีพวกซุ่ม มีศัตรู ช่วยฉันเร็ว มีพวกซุ่ม มาช่วยฉันเร็ว ช่วยฉันเร็ว กำลังเปลี่ยนกระสุน ถูกโจมตี ฉันบาดเจ็บแล้ว เป้าหมายอยู่ตรงนั้นถูกโจมตีเอาระเบิดฉันไปที
Double kill.
แล้วเปลี่ยนกระสุน เจ็บจัง มีศัตรู ฉันอยู่กำลังเปลี่ยนกระสุน มาช่วยฉันเร็วฉันบาดเจ็บแล้ว กำลังเปลี่ยนกระสุนพบศัตรูแล้ว มีศัตรู
Double kill.
กำลังเปลี่ยนกระสุนฉันบาดเจ็บแล้ว กำลังเปลี่ยนกระสุนพบศัตรูแล้ว
Double kill. Triple kill.
อยู่ กำลังเปลี่ยนกระสุน กำลังเปลี่ยนกระสุนฉันบาดเจ็บแล้วเป้าหมายอยู่ตรงนั้น กำลังเปลี่ยนกระสุน
คะแนนใกล้เคียงกันแล้ว นใกล้เคียงกันแล้ว คะแนนใกล้เคียงกันแล้ว
มีศัตรู
คะแนนใกล้เคียงกันแล้ว Double kill
กำลังเปลี่ยนกระสุน
พวกเรา Triple kill แซงพวกเขาแล้ว
กำลังเปลี่ยนกระสุนมีศัตรู
แซงพวกเขา Quadra kill ชนะแล้ว Hexa kill
เปลี่ยนกระสุน พบศัตรูแล้วโอ้เจ็บจังเปลี่ยนกระสุน เป้าหมายอยู่ตรงนั้น
เริ่มจับคู่
เริ่มการแข่งขัน
มีศัตรู เป้าหมายอยู่ตรงนั้น
Double kill
เปลี่ยนกระสุน
Triple kill Quadra kill
เปลี่ยนกระสุน มีศัตรู
Hexa kill Rampage
พบศัตรูแล้ว กำลังเปลี่ยนกระสุน มีคนยิงฉันอยู่ เปลี่ยนกระสุน
Double kill Triple kill
กำลังเปลี่ยนกระสุน มีศัตรู ช่วยฉันเร็ว ฉันบาดเจ็บแล้ว มี sniper
Double kill
กำลังเปลี่ยนกระสุน มี sniper มาช่วยฉันเร็ว กำลังเปลี่ยนกระสุน มาช่วยฉันเร็ว กำลังเปลี่ยนกระสุน มี sniper กำลังเปลี่ยนกระสุน มาช่วยฉันเร็ว กำลังเปลี่ยนกระสุน มี sniper
Double kill.
เปลี่ยนกระสุน เจ็บจัง
กำลังจะชนะแล้ว
มีศัตรู เปลี่ยนกระสุน เปลี่ยนกระสุน